ทุกคนรู้ไหมครับว่าตลาดเบียร์ในจีนแข่งกันดุสุดๆ มีทั้งแบรนด์ใหญ่ที่ทุ่มงบโฆษณาหนักๆ พอเข้าไปในร้านก็เจอตู้แช่แน่นไปหมด แต่ Harbin Beer กลับเลือกทางที่ไม่เหมือนใคร แทนที่จะไปแย่งพื้นที่หน้าตู้ แบรนด์นี้เลือกวางเบียร์ไว้ด้านหลังสุดเลย Harbin Beer กล้าทำแบบนี้ เพราะเขาศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภค แล้วเจอ insight น่าสนใจมากๆ คือ คนเชื่อว่าด้านหลังตู้คือจุดที่เย็นที่สุด ใครอยากได้เบียร์เย็นจัด ก็พร้อมจะเอื้อมมือไปหยิบอยู่แล้ว Harbin เลยพลิกข้อเสียเรื่องพื้นที่ให้กลายเป็นจุดแข็ง พร้อมออกแบบชั้นวางพิเศษชื่อ Back Rack Hack เป็นแบบสปริงที่ดันกระป๋องหรือขวดใหม่ออกมาอัตโนมัติ เวลามีคนหยิบอันแรกออกไป ทั้งยังสื่อสารด้วยป้ายและสติกเกอร์ที่ร้านว่า It's cooler at the back ทำให้ผู้บริโภคยิ่งอยากพิสูจน์เอง แคมเปญนี้ไม่ใช่แค่ขายของ แต่ขายประสบการณ์จริง ที่ผู้บริโภคชอบจนหยิบไปแชร์ต่อบนโซเชียล ผลลัพธ์คือร้านค้าที่เข้าร่วมมียอดขายเพิ่มเกือบ 19% และแบรนด์ก็ถูกจดจำเป็นว่าเบียร์ที่เย็นที่สุดได้สำเร็จ นี่คือพลังของการมอง insight เล็ก ๆ แล้วกล้าทำสิ่งที่ต่างออกไป แล้วคุณล่ะ ถ้าเป็นนักการตลาดคิดว่ามีพฤติกรรมผู้บริโภคแบบไหน ที่เอามาเล่นให้เกิดความต่างได้บ้าง ลองคอมเมนต์แชร์ไอเดียกันได้ และใครสนใจหาความรู้การตลาดแบบสนุกๆ อ่านเพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์และช่องทางอื่นๆ ของการตลาดวันละตอนได้เลยครับ